สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวญ้อกะบ่มีหยังเนาะ มาขายของ ขายตำบักหุ่ง ขายยำมื้อนี้ จัดของแล้วแล้ว ยำปูม้าของทะเลก็สดสดค่ะพี่น้อง อือ ของ เส้นบักหุ่ง มื้อนี้ก็มาลุ้นกันว่าสาวญ้อสิขายดีบ่ ขายส้มตำยำจ้า ตลาดสมาร์ทแลนด์ จังหวัดระยองขายตอนแลงเด้อจ้า บ่ายสามฮอดสองทุ่ม เดี๋ยวนี้เคอร์ฟิว ฟ้าวขายฟ้าวเก็บค่ะพี่น้อง โปะน้ำแข็งไว้ก่อน มื้อนี้สาวญ้อจัดของแล้วเร็ว ไผก็ ไผอยากแซ่บอยากนัวก็มาเด้อจ้าเด้อ คุณปู ตะปุตะปิมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง <laughs> กุ้งก็